สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน ผู้ชื่นชอบ นกเขาและการรักกันนกต่อนกเขานะครับเนาะ มื้อนี้ก็ เอานกออกอีกครับหลังที่จากบ่ได้ออกมาโดนครับ บ่ได้ออกมาก็หลายเดือนแล้วครับตั้งแต่เขาม่านครับจนป่านนี้แหละ เขาไปสามเดือน สี่เดือนแล้วครับ บ่ได้ออกจากเทีย เอานกไม้ครับออกมาปั้นนี่ครับ ปั้นแท่นนกเก่าครับนกเก่าคงเบ่งเพิ่นย้ายค่ายแล้วครับ ย้ายค่ายไปได้ สองเดือนแล้วครับ เจ้าของเบ่งเสียงใหญ่ ย้ายค่ายไปแล้วบ้านเลย ปั้นนกเสียงกลางขึ้นมาแทนครับ กลางลงแล้วครับ กลางไปหาหน่อยพุ่นละ เอามามื้อนี้ครับ ก็เพิ่นก็เข้าพะเนียดได้สองสามเที่ยนี่แหละครับ แต่เพิ่นบันได้เฉลยครับ ยังจับเฉลยบันได้ ครับเอามา เอาขึ้นแล้วก็ขันเลยครับประมาณสัก เจ็ดแปดนาทีแหละครับเพิ่นก็ขันเลย เพิ่นแต่งตัวบ่โดน ขันอยู่หมดมือเลยครับแล้วมื้อนี้ผมจะเอาหมดมือเลยครับบ่ลงครับ สิต่างฝึก มาลุ้นไปนำกันครับ เข้าแล้วครับ เสียงใหญ่ครับ มีเสียง มีเสียงหน่อยข้างซ้ายมือเลยครับ แต่เสียงใหญ่เขาเขาไปหานกต่อแล้วครับ กำลังสู้กันอยู่ครับ กำลังสู้กันอยู่ครับ เอามาลุ้นมานำกันครับว่าเพิ่นสิจับเฉลยได้บ่ครับ เสียงม่วนครับนกป่าเสียงดีครับคารม คารมใส่ได้เลยครับ มาลุ้นไปนำกันครับ แต่มีนกป่าหลายครับแถวนี้ครับ ขันอยู่ใกล้ๆนี่ก็หลายตัวอยู่แต่เสียงใหญ่เขาไปหานกต่อแล้วครับ ครับผมใส่ไปต้น ต้นนี้ใหญ่ครับต้นสะแบงครับ มันเขาหอมต้นแล้วครับ เต้นไปเต้นมาครับ เอามาลุ้นไปนำกันครับ เอาเป็นคู่ใส่กันเดี๋ยวเพิ่น เศร้าคู่จังไปไปเบิ่งตอนนี้เพิ่นฮอดตะเขาไปเหี่ยงใส่กันอยู่ครับ มาลุ้นไปนำกันครับ เงียบแล้วครับ ไปเหียกเหียกไปยกหนึ่ง คู่ยกหนึ่งแล้วก็เงียบแล้วครับ แล้วรอเบิ่งสักพักครับถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่ขันโยงก็คือมีเปอร์เซ็นต์ลุ้นครับ ลองเบิ่ง ตอนนี้รอเบิ่งกันครับ เพิ่น เหียงใส่กันอยู่ครับว่าหั่น กับคู่ไปยกหนึ่งแล้วครับ แต่ตอนนี้เงียบครับ ว่าเพิ่นสิจับเฉลยได้บ่ มาลุ้นครับ นี่ครับ คู่อีกแล้วครับ อันนี้นก นกต่อครับ เสียงนกต่อครับ มันยังโดดไปโดดมาครับ นี่ครับ คู่อีกแล้วครับ มาลุ้นไปนำกันครับ ย่านแตนกป่าเขาหลายตัวเลยครับ แต่นกป่าเขาหลายตัวมันจะบ่หัวซ่านกต่อเลยครับมันสิตีกันเสืออยู่เนาะ ครับยังอยู่ครับ มันยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับ ในโทรศัพท์เดี๋ยวเห็นของตาตาเป่าเดียวเห็นอยู่ครับ ก็ย้ายได้เต็มที่เลยครับซูมได้ซ้ำนี่แหละ ไกลอยู่ครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเมตรพุ่นนะครับผมอยู่ แต่เลี้ยวเห็นอยู่ครับเห็นมันเขาหอมต้นเห็นเต็นอยู่ครับ มาลุ้นไปนำกันครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ ผมนกตัวผมอยู่ต้นพุ่นครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้ นกตัวผม ตอนนี้ออกมาแล้วครับขันโยนเสืออยู่ นกป่าหลายครับมันออกไปตอมกันแล้วมันก็ออกมาอยู่นอกครับ ตอนนี้ออกมาอยู่นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ใหญ่นี่ครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ มาอยู่นี่แหละมาไล่กันอยู่นี่แหละครับ ผมก็อยู่ไกลอยู่ ครับมาไล่กันอยู่ตัวนี้ตัวนี้ใหญ่นี่แหละครับ ตอนนี้ก็ขันโยนใส่กันเสยอยู่ครับ ทั้งเสียงใหญ่ทั้งเสียงน้อยครับอยู่ทั้งนอกเป็นหลายสองสามตัวอยู่ อ้อมไปวนมานี่ครับกกไม้มันหลายครับ ทั้งหมดนี้มีแต่กกไม้นี่ครับ ต้นใหญ่ๆนี่ครับต้นใหญ่กว่าหมู่ เป็นห่วงต้นใหญ่ครับมันใส่บ่ได้ครับมันต้นใหญ่แฮงครับ ด้านนี้ก็มีครับ กกไม้มันหลายมันบืดแต่มองจับครับ ต่อยากครับนกแถวผมบ้านผมนี่ต่อยากกกไม้มันต้นใหญ่ครับ กกไม้น้อยมีแต่มดแดง แต่ก็ ถ้าได้ไปก็คือเก่งได้แหละครับนก นกมันลงลงยากครับ นกมันลงยาก กกไม้มันใหญ่ คันได้ก็คือ เป็นนกเก่งไปเลยแหละครับได้ตัวใดก็ได้ นี่ก็ผมก็ต่อได้ครับตัวผมเอามาฝึกนี่ครับ ต่อได้อยู่ป่าแถวๆนี่แหละครับ ขันนี่หมดมือเลยเลยนี่ นี่ครับเสียงขัน แต่มันเป็นนกฝึกอยู่ เที่ยวเข้าเที่ยวออกนี่แหละครับนกป่าบ่ค่อยใจปานใดครับ เข้าไปแหน่ปุ๊บก็ เข้าไปทีละสองตัวเดี๋ยวก็ ไล่กันออกมาคือเก่า มาลุ้นไปนำกันครับผมเอาขึ้น ค้อนเดียวจบม้วนเลยครับ ผมบ่ย้ายเลยเอาค้อนเดียวเลย แต่มันก็เล่นอยู่ตลอดแหละครับ พักแหน่แต่ กินน้ำกินหยังเพิ่นละคือครับ ขันดีครับนกตัวนี้ครับเล่นดี ต่อเนื่องดี มาลุ้นไปนำกันครับ